โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ เสื้อพ่อค้า บวก สิบห้า นะครับ กับเสื้อพระบวกห้านะครับ ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับนะมา test ให้เพื่อนๆดูจะๆเลยนะครับ แล้วผมจะ test สาม skill เอาผมจะ test สี่ skill เลยนะครับ ของพ่อค้าเลยนะครับ skill แรกเป็นของเป็นในไฮไลท์เลยนะครับ ระเบิดนะครับ skill แรกระเบิด skill ที่สอง โยนหุ่นนะครับ แล้วก็ skill ที่สาม ยิง arm cannon นะครับ แล้วก็ยิงหมัดด้วยนะอ่ะแถมยิงหมัดด้วยนะครับ เป็นห้า skill แล้วก็เลเซอร์นะครับห้า skill นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะมาทดสอบนะครับว่า มัน work ไหมนะครับ กับราคาที่โอ้โหห่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับ อันหนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม อีกอันหนึ่ง ห้าสิบ เอ็ม นะครับ นะมาดูอันดับแรกก่อนเลยนะครับ เสื้อพ่อค้าเราจะได้ damage นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราจะได้ damage กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า เมื่อบวก สิบห้า นะครับเพื่อนๆ จะได้ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย สิบห้า เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะได้ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ damage นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เราจะได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เห็นไหมครับ สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ได้ ได้ออฟ อ๋อ อันนี้ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มันต้องล่างสุดนะ ล่างสุดนะครับ ส่วนเสื้อพระนะครับ <coughs> option ของมันก็คือ <coughs> ทุกๆ สองร้อย เอช พี นะครับ มันจะได้หนึ่ง หนึ่ง เอ ที เค นะครับ มันจะตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ ที เค นะครับ นะ เลือด ถ้า ถ้าเพื่อนๆอยากใส่เสื้อพระ เลือดเพื่อนๆต้องเกิน สี่แสน นะครับ นะ ถึงจะใส่เสื้อพระได้นะครับ ผมจะลองเสื้อพ่อค้าก่อนนะครับว่า อันนี้คือยืนเมือง ยืนเมืองผมอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ ไม่มีบัฟอะไรเลยนะครับ มีแค่อาหาร ลืมเอาออก <laughs> ออกไม่ได้ มันติดร้อยนาทีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ยืน หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ พอผมใส่เสื้อพ่อค้าเข้าไป ตึ้ม หมื่นเจ็ดพัน ครับ นะ หมื่นเจ็ดพัน เลือดอีก เลือดโดดขึ้นมาเป็น เจ็ด เจ็ดร้อยเค นะครับ มาดูใส่เสื้อพระนะครับ ว่า เอ ที เค จะลดหรือจะเพิ่มนะครับ ตึ้ม เลือดหาย เลือดหายไป สามหมื่น แต่ เอ ที เค ขึ้นมา แปดร้อย นะครับ ใช่ไหม อ่า เอ ที เค ขึ้นมา แปดร้อย เลือดหายไป สามหมื่น นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาลอง test damage เอาเสื้อ เอาเสื้อพ่อค้าก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เอาโยนหุ่นก่อนเลยนะ ผมจะ full buff เลยนะครับไม่ผมจะไม่ใช่ full buff ผมจะกดทุก skill อ่ะ อ่า แล้วก็ buff Overlord อ่า แล้วก็โยนหุ่น ยี่สิบหก เอ็ม นะครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะ โยน ยี่สิบหกจุดหนึ่ง โยนหุ่น ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ อีกทีนะครับเผื่อเผื่อมันเผื่อมันไม่ใช่นะ เผื่อมันไม่ใช่นะครับ ผมไม่อยากรีเลยว่ะ เดี๋ยวค่อย อ่ะผมระเบิดต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะผมจะระเบิดต่อเลยแล้วกัน ระเบิดผมจะเอาเต็มปึ้มเต็มระเบิด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ระเบิดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ตีไปกลมๆเลยเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลานะครับ ระเบิดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับอันนี้ผมใส่เซตไอ เสื้อนะครับ เสื้อพ่อค้าบวกสิบห้านะครับ ยิงหมัดก่อนเลยนะครับบัฟ บัฟยิงหมัดนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ ยิง หมัด สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ มาดู arm cannon นะครับ buff หนึ่งที arm cannon ยิง ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ arm นี่นะครับอันนี้คือประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ มาดูเสื้อพระกันนะครับว่า damage มันจะห่างกันเท่าไหร่นะครับ นะมาดูกันไปเลยนะครับเพื่อนๆโยนหุ่นก่อนเลยนะครับ buff หนึ่งที อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมผมน่าจะลืมกด Overlord หรือเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปยิงยิงยิงหมัดใหม่นะครับ นะ buff แล้วก็ยิงหมัดผมลืมกด Overload แน่เลยนะครับ อ่ะยิงหมัด เป็น สี่จุดสาม นะครับแก้นะครับแก้แก้ <laughs> ลืมกดโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะครับ ยิงหมัด สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม เอ็ม โอ้ย จบแล้วนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลืมลืมนะครับ buff หนึ่งที Arm Cannon ยิง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ Arm ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ ลืมนะครับ ต้องขออภัยด้วย มา มาใส่เป็นเสื้อ เสื้อราคาถูกนะครับ มาดูกัน damage มันจะห่างกันเยอะไหมนะครับ buff แล้วก็ ระเบิดไว้ แล้วก็โยนหุ่นก่อน ตึ้ม ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เฮ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เบากว่า เสื้อพ่อค้าบวกสิบห้านะครับ โยน ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เย็ดเค เสื้อพ่อค้าทำไว้ เอ้ย ลืมกด overload อีกแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห ผมนี่มือใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่ มือใหม่ เพราะว่าลืมกด overload ไอ้สัส โอ้โห เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ขนาดยังไม่กดยังยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ โยไอโยนหุ่นเสื้อพ่อค้าทำไว้ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ อ่ะ พอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับ ผมไม่อยากกดรีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะขี้เกียจรอนานกว่านี้ ถ้ารีนานกว่านี้นะครับ buff หนึ่งที buff overload อ่ะ ระเบิด โยนหุ่น โยนหุ่น ตึ้ม ยี่สิบห้าจุดห้า ยังเบากว่านะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ เค เสื้อพ่อค้าแรงกว่า เอ็ม หนึ่งนะครับ ไม่ ไม่ถึง เอ็ม ด้วยนะครับ ไม่ถึง เอ็ม นะครับ เสื้อพ่อค้าแรงกว่าประมาณ หกเจ็ด แสนประมาณนั้นนะครับ นะ ไป มาดูระเบิดกันนะครับ อันนี้คือระเบิดนะครับ บัฟหนึ่งที กดน้ำผึ้งหนึ่งอัน ตึ้ม ระเบิด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ร้อยยี่สิบแปด จุดเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอะครับ ปัดเศษเลยแล้วกันนะครับ ผมจำไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โห แรงกว่าครับ เสื้อพ่อค้าแรงกว่า แรงกว่าประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด แรงกว่าประมาณ สาม เอ็ม อ่ะ ระเบิดแรงกว่า สาม เอ็ม โยนหุ่นแรง แรงกว่านิดหน่อยนะครับ นะ มาดูยิงหมัดแล้วกัน ยิงหมัดปึ้ม สี่จุดสอง ยิงหมัดเบากว่านะครับ อ่า อันนี้มันติดมือมารนะครับ ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ยิงหมัด หก เอ็ม เลยนะครับ นะ บัฟหนึ่งที สี่จุดสอง นะครับ ยิงหมัด สี่จุดสอง เบากว่า หนึ่งแสน นะครับ อาร์มแคนนอน บัฟครบ บึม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  ยี่สิบเก้า เฮ้ย อาร์มแคนนอน อาร์มห่างแค่หนึ่งแสนนะครับ ยิงหมัดห่างแค่หนึ่งแสนอ่ะ ระดับตอนยิงเอาง่ายๆเลย เสื้อพ่อค้าแรงกว่า เนี่ย เสื้อพ่อค้าบวกสิบห้าแรงกว่านะครับ แรงกว่าหลักหลักไม่เกินแรงกว่า สาม เอ็ม ระเบิดนะครับ นอกนั้น แรงกว่านิดหน่อยครับ เย็ดเค อันนี้คือแฟร์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมุดประมาณนี้นะครับ อ่า สมุดประมาณนี้ แฟร์อยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหมครับเพื่อนๆ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ ราคามันแพง แต่ถ้าใครอยากเอ็นเกมก็ใส่เลยนะครับ นะ แต่ผม ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ โยนดีกว่านะครับ ไปดึงกันเลยนะครับเพื่อนๆ นะ ผมโยนเลยนะครับ อ่า ผมจะโยนลงตลาดเลยนะครับ ไปดึงกันเลยนะครับ น่าจะมีคนดึงนะครับ เสื้อตัวเนี้ย เยอะเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีคนดึงประมาณ สองสามร้อย นะครับ นะ เท่าที่ผมดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาลองไอ้ ลองไอ้ ขวัญบวกสิบห้านะครับ ไอ้ ปะแจ อ่า คลิปหน้าผมจะมาลองปะแจ ไหนอะ นี่นะครับปะแจ อันถ้าเราใช้ประแจตัวเนี้ยเราจะระเบิดหุ่นโคตรแรงเลยนะครับ แต่ใช้ skill อื่นจะเบานะครับ เบามากนะครับ เพราะว่ามันทุกๆบวกหนึ่งเราจะได้ระเบิดแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะผมจะมาลองว่าบวกสิบห้าเนี่ยเนี่ยผมจะซื้อตัวเนี้ยขายเสื้อซื้อประแจบวกสิบห้านะครับ ว่ามันเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะกว่าขวัญบวกสิบได้ไหมนะครับ ขวัญบวกสิบตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมากี่ เอ็ม อ่าเอาง่ายๆเลยนะครับ นะ ว่ามันคุ้มกับเงิน ห้าร้อย เอ็ม ไหมนะครับ ที่เสียไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาลองประแจบวกสิบห้านะครับ คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ